อย่าเพิ่งติดโซล่าครับ ถ้ายังไม่รู้ สาม สิ่งนี้นะครับ ถ้าฉันไม่มีไฟฟ้า แล้วติดโซล่าแทนเลยได้ไหม อันเนี้ยไม่ควรครับ เราควรจะติดให้พอดี ติดให้พอดีกับสิ่งที่เราใช้กลางวัน อันเนี้ยเราจะได้คุ้มที่สุด อย่าเพิ่งติดโซล่าครับ ถ้ายังไม่รู้ สาม สิ่งนี้นะครับ ต้องบอกกันครับว่าโซล่าในปัจจุบันที่ดีที่สุด นิยมที่สุด คุ้มค่าไวที่สุด คือ on grid นะครับ ซึ่ง on grid เนี่ยหนึ่งคุณต้องมีไฟฟ้าเข้าถึงครับ ซึ่งไฟฟ้าถ้ามีหลายๆคนถามว่า ถ้าฉันไม่มีไฟฟ้า แล้วติดโซล่าแทนเลยได้ไหม ต้องบอกว่าอย่าเลยครับ ใช้ของการไฟฟ้าดีที่สุดครับ กลับกัน ถ้าคุณอยู่พื้นที่ห่างไกล อยู่เกาะ อยู่ภู อยู่เขาสูง อันเนี้ยโซล่าเนี่ยน่าจะคุ้มค่าและถูกที่สุด ข้อสองครับ กลางวันไม่มีคนอยู่บ้านเลย อย่างที่ผมบอกไปครับ ดีที่สุดคุ้มที่สุดเนี่ยมันเป็น on grid on grid ต้องมาผสมกับไฟของการไฟฟ้า มันผลิตและมันต้องใช้เลย ถ้ามันใช้เลยเนี่ยมันไปใช้ทดแทนไฟของไฟฟ้า และให้ไฟของไฟฟ้าเนี่ยเป็น backup ถ้าผลิตแล้วไม่พอใช้ไฟฟ้ามารวมกัน ซึ่งกลางวันเนี้ยถ้าเราไม่มีคนอยู่หรือไม่ได้ใช้เลย แต่สระว่ายน้ำตุ้มๆเลย มีแม่บ้านอยู่ หรือมีปู่ย่าตายายพ่อแม่อยู่ อันนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องดูพฤติกรรมครับว่ากลางวันเรามีอะไรกลางวันใช้หรือเปล่า เรามีเครื่องใช้ไฟฟ้ากลางวันใช้หรือมีคนอื่นใช้ อย่างที่สามเลยครับ ไม่ควรติดโซล่าเพื่อขายครับ คือต้องบอกว่าโซล่าฟาร์มเนี่ยเขาได้สัมปทานมาแบบหนึ่งเนาะ แต่อันเนี้ยสำหรับโซล่าที่เป็นบ้านนะครับ บ้านเนี่ยมันจะมีโซล่าภาคประชาชน ซึ่งโซล่าภาคประชาชนเนี่ยเขาให้ไฟหนึ่งเฟสเนี่ยไม่เกิน ห้าเค ถ้าคุณใช้จริงๆแค่ สามเค แล้วไปติด สิบเค จะเกิดอะไรขึ้น ขายได้ไหม ได้ครับ แต่อัตราการขายเนี่ยอยู่ สองบาทยี่สิบ แล้วเมื่อไหร่ที่คุณจะคืนทุนล่ะครับ เพราะฉะนั้นไม่แนะนำเลยครับ ถ้าจะติดเพื่อขาย เพราะสูตรง่ายๆเลย อย่างแรกคือเราอยากลดค่าไฟตอนกลางวันเท่าไหร่ นี่คือโซล่าที่เราควรจะติด แล้วเดี๋ยวค่อย convert ออกไปเป็นกี่ เค ผมให้สูตรไว้เลยก็ได้ครับ ถ้าอยากลดค่าไฟสัก สองพัน บาทกลางวันนะครับ สองพัน บาทเนี่ยติด สามถึงสี่เค ครับ อยากลดค่าไฟ สามพัน บาท ติดประมาณ ห้าเค กว่าครับ อยากลดค่าไฟ ห้าถึงหกพัน บาท ติดไปเลยครับ สิบเค ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องมีค่าไฟกลางวันมากกว่านั้นนะครับ ถึงจะคุ้ม ถ้าคุณปิ่มๆน้อยๆ ไม่คุ้มครับ อย่างสุดท้ายครับ หลายๆเจ้าแนะนำ ซึ่งเป็นข้อแนะนำที่ไม่ผิด ก็คือจริงๆค่าไฟเขา สองสามพันนี่แหละ ค่าไฟกลางวันอาจจะพันเดียวด้วยซ้ำ แต่เขาอยากจะติดเพื่อเปิดแอร์ คือบางทีมันรู้สึกหงุดหงิดอะที่ทำไมเราต้องเสียค่าแอร์ ยอมร้อน หรือเราอะไม่เท่าไหร่ พ่อแม่ยอมร้อน ไม่อยากให้ลูกเปลืองค่าไฟ อีกไอเดียนึงนะครับ ติดโซล่าแล้วบอกท่านเลย เปิดแอร์เลยพ่อ คุ้ม คุ้มแน่นอน เหมือนได้เปิดแอร์ฟรี เป็นการให้ของขวัญพ่อแม่อีกชิ้นหนึ่งได้ด้วยครับ ติดเพื่อเราจะเปิดแอร์ได้เย็นฉ่ำทั้งวัน ถ้าอย่างเงี้ยยังพอแนะนำได้ครับ เพราะฉะนั้น สาม ข้อนะครับ ที่ไม่ควรติด หนึ่ง มีไฟใช้ แต่ไปติดโซล่าแทน อันนี้ใช้แบตเตอรี่ สอง ครับ ไม่มีคนอยู่บ้านกลางวันเลย แถมไม่มีโหลด ไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าในตอนกลางวันอีก ติดโซล่าถ้าเป็น on grid เนี่ยไม่ช่วยอะไรเลยครับ แล้วมันก็จะไปสู่ข้อที่สามครับ คือติดเกินอยากติดเพื่อขาย พอมีภาคประชาชนนี่ อย่างที่ผมอธิบายไป กว่าจะคุ้มค่าไม่คุ้มครับ แต่ถ้าจะติดเพื่อเปิดแอร์ให้มากขึ้น ถ้าจะติดเพื่อเป็นของขวัญพ่อแม่ เพื่อจะได้เปิดแอร์ฉ่ำๆไม่รู้สึกผิด จัดได้เลยครับ Comsys_Solar เรามีผู้เชี่ยวชาญสามารถปรึกษาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ติดต่อได้ในทุกช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็น Messenger ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แอด Call Center พร้อมบริการท่าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ